สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ห้านะครับ ในซีรีส์ของ Delphi สำหรับผู้เริ่มต้น คลิปนี้นะครับจะแนะนำการใช้งาน IDE แล้วก็การปรับแต่งเพื่อให้ Editor เป็นไปตามที่เราต้องการ รวมถึงการจัดตำแหน่งของหน้าต่างต่างๆที่มีอยู่ที่หน้าจอนะครับ จากโปรแกรมเก่าที่เราเปิดค้างไว้นะครับ ก็จะแนะนำเมนูต่างๆ แล้วก็หน้าต่างที่เปิดไว้นะครับ ตามที่เห็นอันนี้จะเป็น default นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ default layout นะครับ จะมี สาม สาม แบบ ซึ่งเราสามารถสร้างเพิ่มได้นะครับ แบบ default layout ก่อนตอนดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี structure หน้าต่าง structure อยู่ตรงซ้ายมือบน มี object inspector นะครับ อยู่ซ้ายมือล่าง แล้วก็ทางขวามือจะเป็น project manager แล้วก็มามีเพจด้านล่างก็จะเป็น model view นะครับ ก็เป็นที่เขียน อี อาร์ diagram แล้วก็ Data Explorer นะครับ ก็เอาไว้จัดการฐานข้อมูล จัดการข้อมูลนะครับ มีเรียกว่าทุก type เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ DAX นะไฟล์ DAX ตัวนี้ก็คือจะมีทุก type เลย รวมถึงเวอร์ชันใหม่ก็สามารถที่จะทำงานผ่าน Multi Platform นะครับ ได้ด้วย ในเพจของ Multi Device นะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมในลักษณะของ Multi Device นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอเป็น template นะครับว่าแต่ละ device มีอะไรบ้าง มี ห้า นิ้ว หก นิ้ว เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว มีเป็นแท็บเล็ตกี่นิ้วก็ว่าไป มีให้ดูตรงนี้ ถ้าเราเลือกนะครับ ตรงฟอร์มเราเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไป เป็นรูปจอมือถือ เป็นรูปจอแท็บเล็ตตามที่เราเลือกตรงนี้ แต่ตอนนี้เราโปรแกรมเป็น Windows นะ มันก็เลยไม่มีให้ดูด้านล่างจะเป็น palette ของ Component นะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งมีหลายหลายเพจมากนะครับ เราอยากได้ Component ตัวไหนครับ ก็ต้องเลือกเอานะ Additional นะครับ อยากได้ปุ่มที่เป็นมีรูปภาพด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้ ลากลงมาวางก็เปลี่ยนแคปชั่น นะ กด นะ สามารถที่จะใส่รูปภาพด้วยนะครับ จะอยู่ใน property ที่ชื่อว่า grip เราก็ไปโหลดรูปภาพมา ไม่มี Windows ผมไม่มีรูปภาพ คราวนี้ถ้าเราต้องการปรับแต่ง นะครับหน้าต่างอย่างตรงนี้ ถ้าเราจะลากให้มันมาอยู่รวมกันนะครับ ก็ลากมา อ่ะมันไม่ยอม ถ้าอยู่ข้างบนมันก็จะอยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่าง อยู่ซ้าย อยู่ขวา อยู่ตรงกลาง ไม่ได้เราก็ลากออกมาข้างนอกนะครับ แล้วลากกลับเข้าไปให้มันอยู่ตรงกลาง แบบนี้ มันจะรวมไปอยู่หน้าเดียวกัน แล้วสร้างเพจนะครับอยู่ข้างล่างนี่ อันนี้ก็จะประหยัดเนื้อที่ เช่นกันสองอันนี้ ถ้าเราดูแล้วมัน เปลืองเนื้อที่เราก็ลาก มาไว้ตรงกลาง นะหรือเนี่ยลากลงมาข้างล่างเราเกิด เพจใหม่นะเพจแท็บเล็ตนะครับ เทปแพดเล็ตแล้วเราก็ลากมาให้อยู่ ซ้ายสุดนะเพื่อง่ายต่อการคลิก หน้าจอก็จะเป็น ตามที่เราต้องการได้ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่บันทึกไว้นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นแบบเดิมนะแบบ default และถ้าเราต้องการบันทึก นะครับ ก็มาคลิกที่ไอคอน รูปพระจันทร์ Save Desktop การ Save Desktop นะครับ ถ้าเราเซฟทับของเดิมนะ Default Layout พอเปิดมาหน้าจอก็จะ รักษา ตำแหน่งของการจัดหน้าจอของเราไว้ เราสามารถที่จะสร้าง รูปแบบ Layout ของเราเองได้ แบบที่หนึ่ง นะเราอาจจะเขียนเป็น เอส หนึ่ง แล้วก็กดปุ่มโอเค นะตอนนี้ก็คือหน้าจอเป็นแบบ เอส หนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบ Default นะก็คือจะเป็นแบบเดิม ถ้าเราเปลี่ยนกลับเป็น เอส หนึ่ง นะก็เป็นแบบที่เราบันทึกไว้ นะครับ อันนี้คือการจัดหน้าจอ มาดูถึงเมนูนะครับ เมนูไฟล์ก็จะมีเรื่องของการสร้างใหม่ new มี open file open project open from version control นะ อันนี้เราต้องลงโปรแกรมที่เกี่ยวกับการควบคุมเวอร์ชันนะ ไว้ก่อน แล้วก็เปิดจากของเก่า เปิดจากที่เราทำ favorite ไว้ แล้วก็มีการ save save as save project save all close นะครับ close all แล้วก็การ use unit การพิมพ์หน้าจอ การพิมพ์ source code เมนู edit นะครับ ก็พื้นฐาน มีตัวหนึ่งก็คือตรงนี้เป็น lock control ถ้าเรา lock control นะครับ control ทุกตัวมันก็จะขยับไม่ได้ เห็นไหมครับ คลิกแล้วลากไม่ได้ เพราะมันถูกล็อกอยู่ ประมาณนี้ คือมันล็อกตัวเดียวไม่ได้นะ มันล็อกทั้งทั้งฟอร์มทั้งหน้าจอเลย เราก็ต้องไปปลดล็อก มันก็จะขยับได้ Search นะครับ ก็ไว้ค้นหานะหลักๆเลยก็คือค้นหาข้อความใน source code View นะครับ View ก็จะเป็นตั้งแต่ในหน้าต่างเกี่ยวกับเรื่องของการ debug Breakpoint Breakpoint นี่ก็คือที่เรากด เอฟ ห้า นะครับ เอาเบรกดู Call Stack นะครับ ก็เอาไว้ดูเกี่ยวกับข้อมูลของ Stack Watch นะครับ Watch นี่ก็คือ Watch List นั่นเองนะครับ เอาไว้ดูค่าตัวแปรต่างๆ ที่เราอยากจะ debug ดู Local Variable อันนี้ก็คือถ้าเราเบรกดูนะครับ มันก็จะบอกว่าตัวแปรใน local ที่เราเบรกดูณจุดจุดนั้นเนี่ย ค่ามีเป็นอะไรบ้าง แล้วก็มาดูข้อมูล thread ข้อมูล event module ที่รันนะก็ดู ซี พี ยู To Window นะครับ ก็คือหน้าต่างนี่แหละที่เราเห็นอยู่ คลิกเพื่อเลือกดูนะครับ คลิกเพื่อเปิดหน้าต่างนั้นดู Desktop นะครับ ก็คือเรื่องของการจัดการ Desktop ที่ทำตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ มีการ default นะครับนะ layout startup หรือตอนที่ debug นะว่า layout ของตอน debug เป็นแบบไหนนะก็เป็นแบบนี้ เราก็เลือกได้ เป็นแบบนี้ก็ได้ หรือแบบที่เราสร้างใหม่ก็ได้ ต่อไปมาดูเมนู toolbar นะครับ ก็จะเป็นเมนู toolbar อันนี้นะ แต่ละแถบที่อยู่บนหน้าจอด้านบนนี้นะครับ Standard นะลองคลิกออกนะก็คือส่วนนี้นะติ๊กกลับมานะครับ ก็จะมีอย่างจัด position นะจัด position Space นะ Spacing Align ย้ายขึ้นไปข้างบน Align อ๋อ Align อยู่นี่ ย้ายไปอยู่ข้างบน เอช ที เอ็ม แอล Design นะครับ Format อันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อีกอันนึง Component ก็จะเป็น Component นะครับ ที่เป็นแบบเวอร์ชันเก่านะ สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่ใช้ตรง Palette นี้นะครับ เราก็ปิดไปแล้วก็มาใช้ตรงนี้แทนนะก็คลิกเลือกนะครับ ก็จะง่ายกว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ Toolbar นะครับ ปุ่มด้านบนนี้เราสามารถที่จะ Custom Custom ไหมตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกนะครับ คลิกในหน้า Command เนี่ย เราก็ลากเฉพาะไอคอนที่เราต้องการ ปุ่มที่เราต้องการ เช่น เราอยากจะ Option ก็เอามาวาง หาที่วางนะครับนะที่วาง แล้วมันจะมีไอตัว separate นี่ด้วยนะ ตัวคั่น แล้วก็ view source นะอย่างที่ใช้ประจำประจำนะครับ search นะครับ search นะ search in file นี่ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ปิดไป มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้นะ พอคลิกดู source เนี่ยมันก็จะไว ตั้ง project option นะ มันก็จะมาเลย อันนี้ก็จะเป็น option ของโปรเจกต์ที่เราสร้างอยู่นะ building นะ การสร้าง Delphi Compiler compile เสร็จแล้วไปออกตรงไหนนะครับ exe ของเราไปออกที่ไหน Unit นะครับ ก็คือ ดี ซี ยู เนี่ย เป็นไฟล์ที่ compile แล้วเนี่ย ไปออกไว้ไหนนะ ถ้าอย่างเป็นของผมก็จะเป็น ctemp นะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ไปเป็นตามโปรเจกต์ที่เราทำว่าไปออกตรงไหน ส่วนอื่นๆ ในเรื่องของเวอร์ชัน info นะครับ เวอร์ชันนี้ว่าเลขอะไรแล้วเราก็มากำหนด major minor release build นะ ก็ใส่ไป ภาษานะรหัสภาษาก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ โดยปกติก็เป็นอังกฤษ แต่กำหนดเป็นไทยก็ได้นะ แล้วก็มีรายละเอียด info ที่คลิกขวาดู property นะครับ ในโปรแกรมเราก็สามารถที่จะดูได้ ก็คือมันอาจจะตรงนี้ เรื่องไอคอนนะครับ ไอคอนในตรงนี้นะ เราก็สามารถที่จะโหลดไอคอนมาเปลี่ยนได้ ไอสองอันนี้คือรูปภาพ ด้านบนเป็นไอคอนนะ อื่นๆ อื่นๆ ในส่วนของตรงฟอร์มเป็นการจัด จัดเรียงลำดับนะว่าฟอร์มไหนจะจะสร้างไหมตอนที่โปรแกรมรันนะถ้าสร้างก็มาอยู่ฝั่งนี้ Auto Create ถ้าไม่สร้างก็จะอยู่ขวามือ Appearance ก็จะเป็น ธีมนะครับเป็นธีมเป็นสีสันของปุ่ม สมมติเราเลือกสีฟ้าใช่ไหม เราก็กลับไปดู ลองรันนะดูมันเป็นจะเป็นแบบนี้ครับ กลับไปใหม่ เลือกสีอื่น สีสกายอันนี้น่าจะฟ้าจริงๆรันใหม่เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดอื่นนะครับจุดอื่น ก็แทบจะไม่ได้กำหนดอะไรนะครับเพราะว่าแพ็กเกจนะครับเราก็ดึงทั้งหมดไปรวมใน อี เอ็กซ์ อี ส่วน Runtime นะครับเผื่อเราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะไม่รวมทำให้ อี เอ็กซ์ อี มีขนาดเล็กลงเนี่ยก็เป็นการสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ Debugger นะครับอันนี้ก็โปรแกรมที่ช่วยสำหรับในการ debug นะส่วนใหญ่จะเป็นของ Android กับ Mac โอ เอส ตัว deployment นะครับก็เช่นกันอันนี้จะเป็นของ Multi Device นะครับก็จะเป็นของทาง Android Mac โอ เอส แล้วก็ Linux นะก็จะมีข้อมูลให้เรากำหนด ส่วนพื้นๆหลักๆนะก็ประมาณนี้นะมีกำหนด output นะครับว่า อี เอ็กซ์ อี ไปออกไหนหรือ เอ พี เค ไปออกที่ไหนอ่ะอีกอันหนึ่งก็จะเป็น search path นะครับอยากจะกำหนดว่า source code ที่เราอ้างถึงเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์นี้ก็มาใส่ตรงนี้นะ output ทางออกของ ดี ซี ยู แล้วก็ฟอร์มการกำหนดการเกิดของฟอร์มไอคอน version info ถ้าจะใช้ทีมก็กำหนดตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็ติ๊กออกนะประมาณนี้ แล้วก็มีการมาดูดู unit ทั้งหมด Ctrl เอฟ สิบสอง ดูฟอร์มทั้งหมด Shift สิบสอง สลับดู source code กับฟอร์มนะก็ เอฟ สิบสอง นะสลับดูฟอร์มกับโค้ด Ctrl เอฟ สิบสอง นะก็ดู unit Shift เอฟ สิบสอง ก็ดูฟอร์ม ก็คือเมนูต่างๆก็จะเอาไว้เรียกนะครับดู Refactor นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนโค้ดแบบทั้งโปรเจกต์นะหรือจัดการเปลี่ยนแปลงโค้ดทั้งโปรเจกต์ อันนี้จะไม่พูดถึงนะครับ ขอข้ามไปเลยโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการโปรเจกต์ ตั้งแต่การเพิ่ม source code เพิ่มฟอร์ม หรือเพิ่มไฟล์นะครับ เข้ามาในโปรเจกต์นะแล้วก็ add to repository นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับการทำ form template นะหรือ frame template อะไรพวกนี้ view source view source ก็จะเป็น source ของโปรเจกต์นะเราก็จะดูเป็นไฟล์โปรแกรมนั่นเองนะครับ มีการ use อะไร แล้วก็มีการสั่งรันอะไรบ้าง เปิดฟอร์มอะไรบ้างนะครับ อื่นๆ ก็เป็นเรื่องของการรัน คิว เอ ตรวจสอบการทำงานของตัวโปรแกรมที่เราเขียน แล้วก็มี Control เอฟ เก้า Compile Shift เอฟ เก้า นะครับ Build แล้วก็มี Syntax Check Information Compile All Resource and Image Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวจัดการ Resource นะครับ เพื่อ add รูป add ไฟล์ต่างๆ เข้ามาในโปรแกรม ให้โปรแกรมได้ใช้งาน Run นะครับ ก็มีตั้งแต่ run แบบ debug run แบบไม่ debug run แบบเราเรา run แบบใส่พารามิเตอร์นะครับ อยากใส่พารามิเตอร์อะไรก็ใส่เข้าไป แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการเบรกนะครับ ตรงนี้ก็เคยสาธิตไปแล้ว Component นะครับ ก็มีการติดตั้ง Component ใหม่นะ ตรงนี้เป็นเรื่องของการติดตั้ง Component ใหม่ ติดตั้งแพ็กเกจก็คือเพิ่มแพ็กเกจเข้าไป Import Component นะครับ ก็จะเป็น Component รูปแบบอื่นนะครับ อาจจะเป็น Com Object ActiveX นะ หรือว่าเป็น Component ที่มาจากไฟล์ภาษาอื่น Import ดับเบิลยู เอส ดี แอล ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่า Object ที่เป็นเป็น SOAP หรือว่าเป็น Web Service นะครับ อย่างระบบของการดูสิทธิ์ผ่านเว็บของสปสชนะเราก็จะใช้ตัวนี้ Tool ที่เราจะเข้ามานะครับ ที่เราจะเข้ามาทำนะครับกำหนดก็เป็น Option นะครับตัวนี้ ก็จะมีตั้งแต่ IDE นะกำหนด Default Folder สำหรับการแชร์แชร์โปรเจกต์ การกำหนด Compile เวลา Compile ต้องแสดงหน้าต่างไหมนะครับ แสดงต้องซ่อน Designer ไหมซ่อนหน้าต่างพวก Designer พวกนี้ แล้วก็การจัดการ Component Toolbar Component นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นเพจเพจใช่ไหมบางทีเราอาจจะต้องอยากแบบ Component ที่เราใช้บ่อยเราก็สร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่งแล้วก็ลาก Component ที่เราใช้บ่อยเนี่ยไปใส่ ก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เพื่อเรียงลำดับในการค้นหาได้ง่าย การจัดตัวแปร environment นะครับเนี่ยเพิ่ม path เหมือนใน DOS น่าจะเป็นอันเดียวกับของ DOS ด้วยแล้วก็ของ Delphi ด้วย การจัดการนามสกุลนะก็ปกติแล้วตรงเนี้ยมันก็ต้องติ๊กถูกหมดแหละนะครับ แต่ว่าถ้า Error อะไรขึ้นมา หรือเราลง Delphi ไว้หลายตัวนะครับ ตรงนี้อาจจะหายไป ถ้าเราต้องการให้เวอร์ชันนี้เปิดได้เราก็มา select all แล้วก็ save ไป Project Upgrade อาจจะคนละเวอร์ชันนะ ไม่เคยใช้ แล้วก็มีการมาเปลี่ยนแปลง Save As ปรับอัตโนมัติไหม Rename New Project Live Binding นะครับ Live Binding อันนี้ก็จะเป็น option เกี่ยวกับเรื่องของอาการจัดการของ Live Binding Save Desktop อ่ะอันนี้ก็คือที่เราพูดไปแล้วนะ เกี่ยวกับการ Save Layout ที่หน้าจอ ต่อมาเป็น User Interface Auto Drag การจัดการสี การจัดการแท็บเล็ต ฟอนต์ตัวหนังสือ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ก็คือตรงนี้จะเปลี่ยนไปตามที่เรากำหนดตรงนี้ โหมดสีนะครับ มาดู Editor นะ เราได้ใช้แน่ ก็คือส่วนของการจัดการ source code การแสดงผล Cursor เป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบกระพริบ เป็นแบบไม่กระพริบ ที่เราเนี่ยตรงนี้การทำ backup นะครับ เวลาเราเขียนโค้ดเนี่ย มันจะมีการทำ backup ไว้ สิบ เวอร์ชันอัตโนมัติ เพื่อให้เราย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ไฟล์ default ตรงนี้เป็นแบบ ANSI ก็คือถ้าเราพิมพ์ภาษาไทย อันนี้ก็คือไม่ใช่ ANSI นะครับ เป็น Unicode มันก็จะมีการเตือนตอนเซฟนะครับว่าไฟล์เรามันไม่ใช่เป็น ANSI นะ เป็น Unicode จะเตือนก่อน หรือเราจะตั้งเป็น Unicode แปด เลยก็ได้ Line ending นะการจบบรรทัดก็เป็น ซี อาร์ แอล เอฟ นะครับ ก็คือให้ใส่เครื่องหมาย enter นะครับ ต่อประโยคท้าย ภาษา ก็จะมีการจัดการแท็บ ที่เราต้องใช้ตรงนี้ แท็บ กดแท็บหนึ่งครั้ง ก็คือ สอง ตัวอักษร แล้วก็บล็อกก็เป็น สอง ตัวอักษร ซึ่งอาจจะน้อยไป ก็ต้องปรับไปประมาณ สี่ หรือ แปด นะ ปานกลาง สี่ นะสวย อีกอันนึงคือจัดการเรื่องของสีนะครับ สีใน Editor ตรงนี้ ก็อย่างตรงนี้นะครับ คำสงวนหรือคำสั่งของ Pascal เนี่ยของ Delphi เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็คลิกณจุดที่เราอยากเปลี่ยนนะครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยเราอยากเปลี่ยนเป็นสีแดงสมมุตินะ เห็นนะมันจะแดงหมดเลยสีน้ำเงิน หรือคลิกตรงสีเขียว invalid breakpoint นะ ก็คือ breakpoint ตรงเนี้ยมันไม่ทำงาน มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เป็นสีเทา background ก็คือพื้น foreground ก็คือสีตัวอักษร ลองเป็นสีแดง ไม่มีให้เลือกก็ custom นะ แต่ว่าพอดีมีก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แต่ถ้าต้องการ custom ก็คือเลือกเองก็จะเป็นเลือกแบบนี้นะเราสามารถตั้งได้ วงเล็บสีอะไร ตัวเลขสีอะไร ตั้งได้หมดนะครับนะก็บางทีอาจจะเสียเวลาเยอะ ถ้าเราสนใจที่จะตั้งตรงนี้นะ มันมีโปรแกรมสำเร็จรูปในการ set theme นะอันนี้ก็มองไปเร็วๆ Display Font เนี่ยตรงนี้เลย ด้านหลังยาว แปดสิบเนี่ยทางขวาเส้นนี้เส้นกั้น แปดสิบ แล้วก็เส้นกั้นหน้าตรงนี้ ยี่สิบ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วตัวอักษรที่อยู่ในโค้ดนะก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ ใครต้องการตัว Consolas นะครับ หรือว่า Courier นะ New ก็แล้วแต่ตามใจชอบ หรืออยากให้เป็นภาษาไทย โดยปกติเราจะใช้ Fixed นะ แสดงภาษาไทยตัวใหญ่ๆ ถ้าเป็นไอ้พวกนี้ตัวอักษรไทยมันจะเล็กๆนะ หรือเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น สิบสี่ สิบหก แล้วแต่ตามใจชอบ ลองเซฟก่อน เนี่ย จะใหญ่ประมาณนี้เลย ลองดูภาษาไทย สมชาย หรือถ้าอยู่ใน Editor แบบนี้เรากด Ctrl นะ แล้วก็ลบก็จะลดขนาด ถ้าบวกจะเพิ่มขนาดได้เหมือนกัน Key Mapping Reopen Explorer Form Design Device Manager อ่ะ อันนี้ก็คือ Multi Viewer นะครับ ที่จะมีให้เราเลือกใช้งาน High Def นะครับ อันนี้คือสำหรับหน้าจอละเอียด สี่ เค อะไรอย่างนี้นะครับ Team Manager นะครับ ก็คือจัดการทีม เราจะเป็น มันจะเป็นอยู่สามหมวด สีเทา สีดำ สีฟ้าฟ้านะครับ สีฟ้าฟ้า อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องกำหนดนะ ในเพจของ ในหัวข้อของ Language นะครับ Delphi แล้วก็มาที่ Delphi Library นะครับ Library Path นะครับ บางทีเราต้องการที่จะเพิ่ม Path Source Code นะ ก็มาเพิ่มแบบตายตัวก็มาเพิ่มที่นี่นะครับ แต่ถ้าไม่ตายตัวก็ไปเพิ่มที่โปรเจกต์ที่เราทำงานอยู่ อันนี้คือของ Delphi อันนี้ในเบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ สำหรับในการค้นหา Component นะครับ ก็มาที่ฟอร์ม แล้วก็มาเลือก Component ที่เราต้องการ ถ้าหาไม่เจอเราก็ค้นหา Button นะครับ นี่เจอแล้ว ถ้าต้องการ Button เราก็ลากมาวาง จะใช้คลิกที่ Component หรือ Double Click นะครับ มันก็จะมาเหมือนกัน แต่คราวนี้ ในกรณีที่เราต้องการปุ่มหลายปุ่มนะ ลากแบบต่อเนื่อง หรือเพิ่มต่อเนื่องหลายๆปุ่มนะครับ ให้เรากดแป้นคีย์บอร์ดชิปค้าง แล้วก็กดที่ Component ตัวที่เราต้องการ มันจะขึ้นขอบสีน้ำเงินนะครับ เราก็มาคลิกที่ฟอร์มนะ คลิกนี่คือการเพิ่มแหละ เห็นไหมมันจะค้างอยู่นะ ถ้าเราลากมันก็จะได้ขนาดตามที่เราลาก ถ้าต้องการยกเลิกนะครับ ก็กดค้าง ไม่ต้องกดคีย์บอร์ดแล้วนะ กดคลิกค้าง ขอบก็จะหายไป หรือให้เราไปกดลูกศรตัวนี้นะครับ มันก็จะยกเลิกการเพิ่ม component ตัวเดิมออกไป อย่างเช่น อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เพิ่ม edit นะ edit เราก็กดชิปค้าง แล้วก็คลิกที่ component ขอบสีน้ำเงินจะขึ้น เราก็มาคลิกที่ฟอร์ม ถ้าต้องการขนาดแบบอื่นเราก็ลาก แต่ edit มันไม่ยอม มันต้องเป็น memo คือการคลิกเนี่ยคือการเพิ่ม อยากหยุดก็คลิกค้างหรือกดลูกศรนะก็จะหยุดละ ประมาณนี้ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องฟอร์มนะครับ